ทำไมผู้ชายถึงไม่ดูสตอรี่เราไม่กดไลค์เราไม่เขียนหาเราหรือไม่โทรหาเราระหว่างวันใช่ไหมครับ อาจจะมาแบบหยอดหยอดๆบ้าง แล้วตอนเราตอบกลับไปเนี่ยก็หายหรืออาจจะหายข้ามวันหรืออะไรว่าไปใช่ไหมครับ ผมเข้าใจนะครับว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมักจะคิดมากคิดเลย แต่ผมขออนุญาตเปิดตาเปิดมุมมองใหม่ให้ทุกคนเลยนะครับ ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ซับซ้อนฮะถ้าเขาชอบคุณจริงๆเนี่ย เขาจะใส่ effort ลงไป เขาจะมีความทุ่มเท แต่สมมุติถ้าเกิดว่าเขาแค่มาหยอดหยอดๆไปไปมาๆเนี่ยผมพูดเลย หยอดคือหยอด จริงจังคือจริงจัง การที่ได้หยอดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมหยอดคนนี้ได้แฮะ ถ้าเกิดว่าเขาตอบกลับมา มันก็แค่จั๊กจี้ใจนะครับผมไม่ได้อยากจะสนับสนุนการกระทำแบบนี้เลยนะ แต่ต้องยอมรับว่าผู้ชายหลาย ๆ คนจะมีมุมนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเด็กเนิร์ดไม่ว่าจะเป็นคนดี ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดี คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็เคยผ่านช่วง moment แบบนั้นมาเหมือนกัน ฉะนั้นอยากจะเตือนผู้หญิงทุกคนเลยว่า การที่เขาหยอดเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะจริงจังกับเรา แต่การที่เราไปจริงจังกับเขาเนี่ยถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้แล้วเขายังไม่ใส่ effort ให้กับคุณเนี่ย คุณก็เป็นแค่ของเล่นนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยที่ผมต้องพูดคำนี้ แต่คุณเป็นแค่โดปามีนราคาถูกสำหรับเขาครับ